น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้านี่สำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิพาพี่น้องเฮ็ดลาบปลาดุกย่างเนาะค่ะเนาะลาบปลาดุกย่างของเฮาก็มีวัตถุดิบดังต่อไปนี้เด้อค่ะเด้อปลาดุกย่างสองตัวนะคะตัวกลางๆบ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อยค่ะสับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปลาดุกย่างเนาะค่ะเนาะหอมแดงหั่นซอยตะไคร้หั่นซอยแล้วก็มะนาวสองซี่ค่ะพริกกระเทียมไปแต่งหน้าจ้ะต้นหอมผักชีหั่นค่ะพี่น้องจ้าสำหรับวัตถุดิบเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีพริกป่นข้าวคั่วน้ำปลาค่ะพี่น้องจ้าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดลาบปลาดุกย่างนำกันเลยจ้า มาจ้าแม่น้องวุ้นตั้งกระทะแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาเนื้อปลาดุกย่างที่เราสับไว้ลงไปค่ะนี่เฮาสิคั่วเนื้อปลาดุกให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ้าให้มันมีน้ำมีหยังก่อนแล้วก็หยอดน้ำจักน้อยค่ะพี่น้องจ้านี่ แล้วก็คั่วค่ะพี่น้องจ้า สูตรแม่น้องวุ้นเด้อจ้าเด้อถ้าเฮามักมีน้ำเฮาก็ใส่น้ำหลายถ้าเฮามักแห้งๆเฮาก็ใส่ใส่ตามที่เฮาไว้มักนะพี่น้องถ้ามักแข็งๆก็ใส่น้อยถ้ามักเป็นน้ำเนี่ยก็ใส่น้ำหลายแม่น้องวุ้นก็สิหยอดน้ำไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะค่ะเนาะ คนคั่วให้เนื้อปลาดุกไอ้เข้ากันดีค่ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ เติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะถ้ามักแข็งก็ใส่เป็นไข่ๆป่นคันบ่มักแข็งก็ แล้วแต่เฮามักนะจ้ะนี่ คั่วไปเรื่อยๆจนเนื้อปลาดุกไอ้เข้ากันดีนะจ๊ะเนาะเฮาก็สิเอาใส่กะละมังพักไว้ให้เนื้อปลาดุกเฮาเย็นหรือว่าอุ่นๆจั่งสิทำการปรุงเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับของแม่นูนแม่นูนก็สิเอามีน้ำประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเวลาเฮาไปปรุงใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่วมันก็สิแข็งเข้าอีกกว่านี้เด้อจ้าเด้อ ใส่ผักใส่หยังมันก็สิแข็งเข้ากว่านี้เนาะจ้าเนาะนี่ค่ะได้แบบนี้เราก็สิตักพักไว้เลยเด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะแม่นูนก็สิ ตักเนื้อปลาดุกที่เฮาคั่วไว้เทใส่กะละมังพักไว้ให้อุ่นจักหน่อยเย็นจักหน่อยจั่งสิมาปรุงเด้อจ้าเด้อถ้าเฮาปรุงตอนร้อนๆเลยมันสิเฮ็ดให้ต้นหอมผักชีของเฮามันลวกจ้ะ พักไว้แบบนี้จ้ะ นี่ค่ะ พักไว้ก่อนจ้าให้อุ่นๆเย็นๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะพี่น้องจ้าหลังจากที่เฮาพักไอ้ปลาดุกของเฮาไว้อุ่นเนาะค่ะเนาะสักครู่แล้วเย็นสักครู่แล้วเฮาก็สิมาทำการปรุงเลยค่ะพี่น้องจ้าบัดนี้มาปรุงกันเลยจ้า มาจ้าแม่น้องวุ้นก็จะใส่ต้นหอมผักชีที่เราหั่นไว้ค่ะพี่น้องจ้าใส่ลงไปเลยพี่น้อง ตามด้วยหอมแดงหั่นค่ะ ใส่เมดเลยค่ะพี่น้องจ้า ตามด้วยตะไคร้หั่นซอยจ้ะเพิ่มความหอมนะจ้าเนาะ มะนาวค่ะ ประมาณสองสี่ค่ะพี่น้อง ปรุงเลยค่ะบัดนี้ผงชูรสจ้า ตามด้วยรสดีปลายซ้อนจ้า ข้าวคั่วค่ะ หนึ่งช้อน ช้อนครึ่งเลยค่ะข้าวคั่วเพิ่มความหอมตามด้วยพริกป่นนะคะประมาณหนึ่งช้อนค่ะซิมเบิงก่อนค่ะพี่น้องจ้าถ้ามันเผ็ดเฮาไอ้ กะบ่ใส่อีกถ้ามันบ่เผ็ดเฮาจังเพิ่มอีกได้จ้าสำหรับพริกป่นนะจ้าเนาะตามด้วยน้ำปลาค่ะ นี่ค่ะ แม่น้องวุ้นสิใส่น้ำปลาร้านิดนึงเนาะค่ะเนาะสูตรของแม่น้องวุ้นพี่น้อง <laughs> นี่ใส่น้ำปลาร้านิดนึงนะคะเพิ่มความนัว สูตรแม่น้องวุ้นนะจ้าเด้อ นี่ค่ะใส่นิดเดียวจ้ะ นี่ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแบบนี้แล้วเฮาก็สิคนให้เข้ากันจ้าพี่น้องจ้า มาค่ะ นี่นะคะลาบปลาดุกของแม่น้องวุ้น อย่าพึ่งว่าคือบ่ไอ้คือใส่พริกหน่อยแท้เด้อจ้าซิมเบิ่งก่อนถ้าอันมันเผ็ดเฮาจังบ่ต้องใส่อีกถ้าบ่เผ็ดจังเติมพริกได้ค่ะถ้าใส่เฮ็ดเผ็ดเลยเดี๋ยวมันสิแก้ยากจ้ะพี่น้องจ้า คนทุกอย่างจนเข้ากันดีค่ะพี่น้องจ้านี่แหละค่ะลาบปลาดุกย่างของแม่น้องวุ้นนะคะ หอมหอมพี่น้องจ้าหอมข้าวคั่ว ข้าวคั่วพริกป่นถึงไอ้บักนาวหอมหลาย นี่ค่ะ ก็สิได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะพี่น้องจ้า นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่จ้ะ บัดนี้เฮาสิซิมเบิ่งรสชาติจ้ะพี่น้องคนจนเข้ากันดีก็ซิมเบิ่งรสชาติจ้ะ ขออนุญาตซิมเด้อจ้า มาค่ะพี่น้องจ้าลักซิมแล้วแซ่บแล้วแต่ว่าแม่วุ้นสิเพิ่มพริกป่นอีกนิดนึงเนาะค่ะเนาะ เผ็ดอยู่แต่ว่าท่านปันใดค่ะพี่น้องจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะบัดนี้ไปค่ะตักใส่จานเสิร์ฟลุงปานาอากันเลยค่ะสำหรับลาบปลาดุกย่างจ้าก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะพี่น้องจ้า นี่ นี่จ้า นี่ค่ะเห็นบ่พี่น้องซูมบ่กล่องก็ได้นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะไปจ้าไปตักไอ้แต่งจานมาเสิร์ฟกันเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยจ้าลาบปลาดุกย่างค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับผักของแม่น้องวุ้นก็มีบ่หลายค่ะมื้อนี้มีโหระพาแล้วก็ใบผักหนอกหรือว่าใบบัวบกเนาะค่ะเนาะผักชีป้อมแล้วก็ต้นหอมค่ะกระเทียมพริกค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับผักมื้อนี้บัดนี้เฮาก็สิไปตักลาบปลาดุกไอ้ย่างของเฮาลงเสิร์ฟกันเลยจ้า มาค่ะ ตักเลยพี่น้อง ลาบปลาดุกย่างหอมๆค่ะพี่น้องจ๋า หอมมากเลยพี่น้อง จะแซ่บหลายพี่น้องจ้าคำเขาฮ้อนๆคุยคำยังไงเลยพี่น้องปลาดุกสองตัวเด้อจ้านี่ ปลาดุกตัวกลางๆไม่ใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับย่าลาบปลาดุกย่างเนาะค่ะเนาะเมนูก็สิแต่งหน้าด้วยกระเทียมอยู่นี่อีกจักสองสามกีบค่ะพี่น้องจ้านี่ ตามด้วยพริกแดงค่ะ เพิ่มแต่งหน้าสวยงามค่ะพี่น้องจ้าพริกเขียวค่ะ สำหรับลาบปลาดุกของเรานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับลาบปลาดุกย่างนะคะสำหรับมื้อนี้ค่ะพี่น้องจ๋าเป็นเมนูลาบปลาดุกย่างอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมาคันชอบคลิปของเมนูก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันเลยค่ะพี่น้องจ๋าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่วุ้นขอตัวลาไปกับลาบปลาดุกย่างจ้าพบพ้อกันใหม่ในหน้าคลิปหน้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ